เอาละครับและคราวนี้เราก็จะมาพบกับสุดยอดผู้นำของเรากันแล้วที่จะมาแบ่งปันนะครับทัศนคติสู่ความสำเร็จครับให้กับทุกท่านได้ฟังกันในวันนี้ว่าไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไรทัศนคติสำคัญที่สุดที่จะพาทุกท่านสู่ความสำเร็จครับสำหรับวิทยากรของเราในวันนี้ต้องบอกเลยโอ้โหเรื่องราวของท่านสุดยอดมากๆนะครับโดยท่านจบการศึกษาด้านการเงินครับจากมหาวิทยาลัย Northeastern นะ University เมืองบอสตันนะครับสหรัฐอเมริกาครับแล้วก็ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะครับเป็นถึงผู้บริหารระดับสูงของสถาบันการเงินระดับโลกตั้งแต่อายุแค่ ยี่สิบสี่ ปี แต่ครับท่านพบว่าเครื่องมือเดิมๆไม่อาจจะตอบโจทย์คำว่าอิสรภาพของท่านได้แต่เมื่อท่านมาเจอกับ Nu Skin ครับท่านพบเลยว่านี่แหละสุดยอดโอกาสในการตอบโจทย์เลยและท่านบินไปชมความยิ่งใหญ่ของ Nu Skin ด้วยตัวเองที่เมืองโพรโวเลยครับและจากการที่ท่านเลือก Nu Skin ในวันนั้นพร้อมกับแบ่งปันโอกาสเปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คนอย่างมากมายครับทำให้ท่านประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ใน Nu Skin ครับโดยปัจจุบันครับท่านดำรงตำแหน่งสูงสุดของ Nu Skin คือตำแหน่ง Presidential Director มาแล้วเป็นเวลาถึง สิบแปด ปีและยิ่งไปกว่านั้นครับยังดำรงตำแหน่ง Team Elite Platinum อีก สอง ปีและที่สำคัญที่สุดรายได้สะสมของท่านนั้นคือระดับทำเนียบ Circle of Excellence ทรี ครับและแน่นอนครับท่านจะเป็นใครไปไม่ได้ขอเชิญทุกท่านพบกับสุดยอดผู้นำผู้ยิ่งใหญ่ของเราครับพี่จอห์นวิบูลย์ยศเอี่ยมรานนท์ครับ
โอเคครับ ก็ได้ยินใช่ไหมครับ โอเคนะครับ ได้ยินนะฮะ โอเค งั้นเดี๋ยวผมขอใช้เวลาสั้นๆเลย สิบห้า นาทีนะครับ ก็ก่อนอื่นอรุณสวัสดิ์เศรษฐีทุกคนเลยนะครับ แล้วก็หวังว่าตัวคุณเองกับครอบครัวคุณทุกท่านนะครับ ก็ปลอดภัยนะครับ แล้วก็เซฟนะครับ วันนี้เราจะได้ยินส่วนใหญ่ที่ทุกคนบอกว่าวิกฤตคือโอกาส ถูกไหม แต่ผมจะขอขยายตรงนั้นว่าวันนี้วิกฤตวันนี้โอกาสคือการทำ Nu Skin นะทำไมผมพูดคำนี้นะครับ ถ้าคุณศึกษาประวัติ Nu Skin มาตั้งแต่บริษัท Nu Skin เปิด สามสิบ ปีที่แล้วเนี่ย Nu Skin เปิดตอนปี หนึ่งเก้าแปดสี่ ซึ่งตอนนั้นเศรษฐกิจอเมริกาเองก็ไม่ถือว่าได้ถือว่ากำลังกำลัง recover นะครับ แต่สุดท้ายแล้ว Nu Skin ในจังหวะ สี่ห้า ปีนั้นก็สามารถที่จะผลักดันตัวเองเติบโตอย่างมหาศาล นะ และอีกประวัติหนึ่งซ้ำกันอีกทีหนึ่งก็คือปี หนึ่งเก้าเก้าสาม นะครับ ตอนนั้นประเทศญี่ปุ่นเองเนี่ย Nu Skin เปิดที่ประเทศญี่ปุ่นในปี หนึ่งเก้าเก้าสาม คุณทราบไหมว่าปี หนึ่งเก้าเก้าสาม เนี่ยวิกฤตเศรษฐกิจในประเทศญี่ปุ่นย่ำแย่มาก แล้วคุณรู้ไหมว่าที่ Nu Skin โตในประเทศญี่ปุ่นณตอนนั้น เพราะว่า Nu Skin สามารถที่จะดึงคนที่มีศักยภาพ นักธุรกิจคนทำงานนะครับ ที่อยู่ในองค์กรหรือทำธุรกิจแล้วอยู่ๆด้วยเศรษฐกิจที่ย่ำแย่เนี่ย ถูกลาออก ถูกไล่ออกหรือธุรกิจเจ๊ง แล้วมาอีกวิกฤตหนึ่งก็คือคือปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ตอนที่ Nu Skin เปิดในประเทศไทย นั่นคือตอนที่ผมเองกับผู้ผู้นำบางท่านที่อยู่ในห้องนี้เข้ามาเริ่มธุรกิจณตอนนั้น แล้วผมก็จำได้เลยว่าณณตอนนั้นอยู่ๆค่ำคืนเงินบาทลอยตัวถูกไหมครับคนตกงานธุรกิจเจ๊งทันทีนะครับมันอาจจะไม่เหมือนกับวันนี้แต่มันก็คือวิกฤต แต่ณวันนั้นวิกฤตนั้นก็ทำให้เราสามารถได้คนดีๆเข้ามาในธุรกิจนี้ งั้นผ่านไปวันนี้ปี สองพันยี่สิบ ผมผมก็งงเหมือนกับทุกท่านภายในหนึ่งเดือนคนที่ทำงานประจำมา ยี่สิบ ปีอยู่ๆตกงานคนที่ทำธุรกิจอยู่ๆก็ธุรกิจเจ๊งณวันนี้เป็นวันแรกนะครับหรือหรือในในร้อยปีแล้วกันนะที่ทุกท่านในห้องนี้มีเวลาเยอะที่สุด วันนี้เรามีเวลาที่จะอยู่บ้านอยู่กับครอบครัวอยู่กับลูก ทานข้าวที่บ้านซึ่งอดีตบางท่านอาจจะไม่มีเวลามาก่อน ถูกไหมงั้นวันนี้เราคงไม่ได้อยู่อย่างนี้ไปอีกอาทิตย์เดียวเพราะเขาบอกแล้วว่ามันต้องอยู่อย่างนี้ไปอีก อีกสามอาทิตย์สี่อาทิตย์เผลอๆอาจจะเกิน ถูกไหมครับงั้นวันนี้เองเนี่ยผมว่าเราทราบทุกคนแล้วว่านี่คือวิกฤต แต่วันนี้เนี่ย มันเป็นโอกาสของ Nu Skin ทำไมมันเป็นโอกาสของ Nu Skin นะครับเพราะตอนที่ก่อนวิกฤตนี้จะเกิดเนี่ยเศรษฐกิจก็ถือว่าดีในบางประเทศนะครับก็มีคนมีเงินจับใช้ใช้สอยนะครับซื้อสินค้า Nu Skin ทานคนที่ทำธุรกิจ Nu Skin ก็อาจจะโฟกัสในการขายมากกว่าการสร้าง อย่าลืมว่าธุรกิจ Nu Skin เนี่ยมันแบ่งเป็นสองสิ่งสิ่งที่หนึ่งคือการที่เรา ขายของแนะนำสินค้าอีกสิ่งหนึ่งคือการที่เรา recruit คนเข้ามาในธุรกิจ เพราะอย่าลืมว่าการที่เราจะประสบความสำเร็จในธุรกิจ Nu Skin นะครับคือการที่เราผ่อนแรงไอ้คำว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ลงไปหกระดับ เพราะนั่นคือสิ่งที่ผมสมัครเข้าธุรกิจนี้เมื่อยี่สิบกว่าปีที่แล้ว ถูกไหมฮะไอ้การที่เราได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ หกระดับนั่นแสดงว่า เป้าหมายของเราเนี่ยคือการสร้าง บี อาร์ นะครับสร้าง Executive เยอะๆนะงั้นวันนี้เองวิกฤตเนี้ยมันทำให้ โอกาสเกิดขึ้นคำว่าโอกาสคืออะไร Nu Skin มีทั้งขายทั้ง Recruit ด้วยเศรษฐกิจอย่างนี้เองนะครับด้วยวิกฤตอย่างนี้เองเนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆคนตอนนี้ต้องการอันที่หนึ่ง replace income นะครับคืออะไรอยู่ๆวันนี้ฉันตกงานรายได้ไม่มีแล้วอ่ะ อยู่ๆทำธุรกิจเจ๊งแล้วอ่ะ นะครับแล้วก็ไม่รู้จะฟื้นได้อีกไหมงั้นวันนี้คนต้องการรายได้เพิ่มขึ้นคนต้องการทดแทนรายได้ เข้าใจไหมครับมันมีคำว่า demand supply ถูกไหมทุกอย่างในโลกนี้มันเกิดด้วยความ demand supply นะครับ นะฮะงั้นวันนี้เองเนี่ยผมเชื่อว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยณตอนนี้ คือเราเข้าใจแล้วว่ามันมีความต้องการในตลาดงั้นมันทำให้เราสามารถที่จะ recruit ได้ง่าย ถูกไหมครับวันนี้เราเราไม่ต้องไปพูดนู่นพูดนี่แล้วยิงเข้าประเด็นเลยเพราะวันนี้คนต้องการรายได้ เหมือนกับตอนที่ผมเริ่มธุรกิจ Nu Skin ปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ถูกไหมฮะงั้นวันนี้ถ้าเราเข้าใจว่าวิกฤตเนี้ยมันเป็นโอกาสที่คนกำลังมองหารายได้ต้องการทำอะไรสักอย่าง แต่เขาอาจจะไม่รู้ว่าทำอะไรอาจจะไม่ได้มีต้นทุนสูง งั้นวันนี้ Nu Skin เนี่ยเราตอบโจทย์เขาได้เลย งั้นวันนี้เนี่ยมันเป็นโอกาสที่คุณจะเอาแรงคุณเนี่ยไปโฟกัสในการที่จะ recruit และ build สร้าง บี อาร์ เพราะวิกฤตประวัติศาสตร์มันสอนเราแล้วตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าแปดสี่ Nu Skin ญี่ปุ่นปี หนึ่งเก้าเก้าสาม ประเทศไทย หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด แล้ววันนี้ทั่วโลก ที่มัน affect ทุกคนหมดเลยนะครับงั้นวันนี้ทุกท่านมีเวลาอยู่ในมือ นะ เพียงแต่ว่าถ้าคุณไม่ใช้สอยมันดีๆเนี่ย นะครับเวลามันก็จะทำให้คุณเนี่ยสุดท้ายหมดโอกาส ถูกไหมเรารู้อยู่แล้วว่าวันนี้ วิกฤตเนี้ยมันเหมือนหนังนะฮะมันไม่ใช่ภาพนิ่ง นะครับมันเหมือนหนัง และหนังเรื่องนี้มันอาจจะยืดยาวไปหน่อยแต่สุดท้ายมันก็จะจบ นะแต่คำถามคือวันที่มันจบ เราอยู่ตรงไหน เราคว้าโอกาสมันหรือเปล่าถูกไหมผมเคยผมพูดตลอดว่าโอกาสมันไม่อยู่นิ่งครับ วันนี้คุณจะบอกว่าเศรษฐกิจแย่ไงมันก็มีคนมีรายได้มันก็มีบางธุรกิจที่มันทำได้บางธุรกิจก็อาจจะไม่ใช่ แต่วันนี้ถ้าเราหยุดนิ่งเนี่ยหยุดนิ่งแล้วไม่ทำอะไรเลยเนี่ย เราจะกลายเป็นเหยื่อนะ victim ของเหตุการณ์นี้ นะครับเพราะมันจบแน่นอนงั้นวันนี้ คุณจะบอกว่าคนไม่มีเงินคนไม่มีเงินจะซื้อ วันนี้ผมไม่ได้บอกให้คุณไปขายของนะวันนี้ผมไม่ให้กำลังบอกให้คุณขายโอกาส Nu Skin เพราะวันนี้ถ้าคนซื้อโอกาส Nu Skin แน่นอนเขาก็จะซื้อสินค้าใช้ เพราะวันนี้เรากำลังตอบโจทย์ของคนที่ต้องการมีรายได้ นะใน ยี่สิบสาม ปีที่ผมทำ New Skin Nu Skin มาเนี่ยผมว่าณวันนี้ ทุกคนมีเวลา นะสมัยก่อนผู้มุ่งหวังหรือคนที่เราอยากจะเจอเนี่ย มักจะบอกว่าโอ๊ยขอโทษไม่มีเวลาต้องทำงานต้องนู่นต้องนี่แต่วันนี้มันไม่มีข้ออ้างแล้วไงเพราะทุกคนนั่งอยู่ที่บ้านทุกคนมีเวลาอยู่ที่บ้านมีเวลาที่จะคุยกับคุณไม่ใช่แค่ประเทศไทยแต่ทั่วโลกเลยนะงั้นวันนี้สิ่งที่เราจะต้องทำคืออะไรครับ นะอันแรกคือเราต้องเข้าใจว่า นี่คือโอกาสที่เราจะชวนคนทำธุรกิจ Nu Skin นะครับไม่ใช่แค่ขายของนะแต่ทำธุรกิจ Nu Skin อันที่สองเราเข้าใจแล้วว่าวิกฤตเนี้ยมันคือโอกาสที่คนดีๆมีศักยภาพ ที่ไม่เคยสนใจ Nu Skin เพราะเขามีรายได้ที่ดีแต่วันนี้มันไม่มีความแน่นอนในสิ่งที่เขาทำอยู่เขาก็คงต้องการหารายได้มาทดแทนหรือการหารายได้เสริมและอาจจะกลายเป็นรายได้หลักก็ได้ ถูกไหมงั้นตลาดของผู้มุ่งหวังเราเนี่ยมันเปิดกว้างขึ้นแต่มันไม่ได้แค่กว้างขึ้นนะครับแต่คุณภาพของคนที่จะเข้ามาทำ Nu Skin เนี่ยมันเปิดกว้างขึ้น อย่าลืมว่า Nu Skin คือการที่เราหาคนที่มีเป้าหมายที่แบบเป็นเพชรอ่ะถูกไหมคนที่มีศักยภาพอ่ะ มนุษย์มีเยอะครับเราไม่ต้องการทุกคนแต่เราต้องการคนที่มีศักยภาพที่ชัดเจนนะแต่วันนี้ถ้าคุณไม่มีศักยภาพไม่เป็นไรฮะวันนี้คุณนั่งอยู่ที่บ้านคุณก็คงต้องอยู่ที่บ้านไปอีกอย่างน้อย สามสี่ อาทิตย์ นะแต่คุณจะทำอะไรคุณจะนั่งดูหนังนั่งเล่นเกมสุดท้ายเวลามันก็ผ่านไปสุดท้ายบอกได้เลยว่าคุณคือเหยื่อของวิกฤตนี้ นะและอย่าโทษใครก็โทษตัวเอง แต่สิ่งที่คุณทำได้มันมี สามสี่ อย่าง นะอันที่หนึ่งผมว่าคุณต้องตั้งเป้าหมายก่อนไหม นะถ้าวันนี้คุณไม่ตั้งเป้าหมายเนี่ยตื่นเช้ามา มันมีเวลาเยอะ มนุษย์ไม่เคยมีเวลาเยอะๆที่ไม่ต้องทำอะไร แล้วเวลามีเวลาเยอะๆมนุษย์ส่วนใหญ่ก็จะใช้เวลาแบบไร้ค่า งั้นวันนี้เรามีเวลาเยอะที่เราสามารถจะอ่าหนึ่งเอาเวลาศึกษาธุรกิจ Nu Skin มากขึ้นเอาเวลา ศึกษาสินค้ามากขึ้นเอาเวลาสร้างทักษะมากขึ้น ถูกไหมแล้ววันนี้เทคโนโลยีมันอำนวย นะครับเราสามารถใช้ซูมในการคุยกับทุกท่านได้หมดเลย ถูกไหมคุณจะอยู่ที่ไหนในโลกนี้เราใช้อันนี้คุยกันได้หมด งั้นคุณไม่มีข้อแม้ในการที่โอ๊ยติดต่อคนไม่ได้เอ่อคนไม่คนไม่ไม่มีเวลามาคุยกับเรา มีครับเพียงแต่คุณไม่ขยันพอหรือคุณไม่ชัดเจนถูกไหมงั้นอันที่หนึ่งคุณตั้งเป้าหมายก่อนดีไหมว่าเป้าหมายของคุณเนี่ยคุณต้องการอะไรจาก จากจาก short term จากวันนี้เช่นถ้าคนใหม่ก็อาจจะตั้งเป้าเลยเป็น บี อาร์ เป็น Ruby เป็นอะไรก็ว่าไปแต่มันต้องมีเป้าหมายไงเพราะเป้าหมายจะทำให้เรามันโฟกัส ถูกไหมเพราะเราเข้าใจแล้วว่าจบวิกฤตนี้นะครับ มันจบนะครับเศรษฐีผมบอกได้เลยว่าจะมีคนบางคนที่สำเร็จขึ้น จะมีคนบางคนที่อยู่เหมือนเดิม แล้วก็จะมีคนหลายคนที่เป็นผู้ชม แล้วก็ดูหนังเรื่องนี้รันไปเรื่อยๆนะผมหวังว่าคุณจะเป็นประเภทที่สามแล้วกันนะครับอันที่สองนะคุณมีเป้าหมายตั้งอะไรเสร็จหมดแล้วแน่นอนอิสตันบูลคือหนึ่งในนั้นไม่ต้องพูดแล้วอันที่สองคืออะไร คุณมีเวลาที่จะคุยกับ upline คุยกับสปอนเซอร์คุณศึกษาบิวทักษะของ ขึ้นมานะคุณไม่เก่งคุณก็เรียนรู้ได้ให้ตัวเองเก่ง นะครับอย่ามีข้อแม้ให้เยอะเพราะคนที่เป็นยาจกมีแต่ข้อแม้มีแต่เสพข่าวแล้วก็บอกโอ้ยวิกฤตคนมันไม่มีตังค์ดูดิคนตกงาน เศรษฐีครับถ้าคุณมีความคิดอย่างนี้ในหัวเนี่ยสุดท้ายคุณไม่ต้องทำอะไรแล้วครับคุณนั่งเฉยๆแล้วก็เป็นเหยื่อแล้วก็เป็น tragedy ของ วิกฤตนี้นะและสุดท้ายผมฝากเอาไว้เลยว่า เปลี่ยนทัศนคติกับ mindset คุณเนี่ย ผมเชื่อเลยว่าทุกคนเปลี่ยนแน่นอน นะเพราะอะไรครับคนที่คุณเคยคุยเมื่อปีที่แล้วบอกโอ้ย Nu Skin ไม่สนใจผมมีรายได้เดือนละสองแสนจากงานประจำโทรกลับไปใหม่ดีไหมเผลอๆงานประจำตอนนี้อาจจะถูกไล่ออก ผมบอกเลยว่าหลังวิกฤตนี้ปั๊บเนี่ยสิ่งที่คุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลงมากๆคืออะไรรู้ไหมฮะคนจะทำงานที่บ้านเยอะแยะ นะบริษัทอาจจะไม่จำเป็นต้องเช่าออฟฟิศเยอะแยะคนไม่จำเป็นต้องเข้างานเยอะแยะคนจะตกงานอีกมหาศาลอันนี้เรารู้แล้ว นะงั้นวันนี้ทัศนคติของผู้มุ่งหวังคุณที่คุณเคยชวนเนี่ยอาจจะเลิกไปแล้วอาจจะเปลี่ยนไปแล้ว นะไอคนที่เคยคุณเคยคุยบอกโอ้ยไม่เอาไม่สนใจธุรกิจพวกนี้รายได้เราดีวันนี้กำลังใช้เงินที่ตัวเองเก็บอยู่ในออมทรัพย์แล้วอีกไม่นานก็อาจจะหมด งั้นวันนี้โอ้โหทะเลมันเต็มเลยเต็มไปด้วยคนที่มองหาโอกาสเขาเรียกว่า demand และ supply นะครับ อันต่อไปนะหนังเรื่องนี้ ยืดยาวแค่ไหนสุดท้ายมันก็จะจบ นะครับ คุณจำไว้เลยว่าเรื่องนี้จบคุณอยู่ตรงไหนคุณสำเร็จ นั่นแหละต้องมีความคิดนี้แล้วโฟกัสนะครับและสุดท้าย นะครับผมก็ ขอบคุณ Nu Skin ที่ให้โอกาสผมนะครับแล้วผมอยากจะแบ่งปันสั้นๆเลยว่ายี่สิบกว่าปีที่ผมอยู่กับ Nu Skin เนี่ย นะบอกได้เลยว่าบริษัทนี้สุดยอด ทุกวิกฤตผ่านมาหมด ทุกสิ่งทุกอย่างเขา commit กับผู้แทนจำหน่าย นะครับแล้วก็ทำทุกอย่างที่ดีที่สุดให้กับผู้แทนจำหน่ายวันนี้คุณอยู่กับบริษัทที่เจ๋งที่สุดแล้ว นะครับและคุณอยู่กับบริษัทที่เราเห็นมาวิทุกทุกวิกฤต มีแต่เติบโต และผมก็เชื่อเลยว่าวิกฤตนี้ Nu Skin ก็จะเติบโตและประเทศไทยก็จะเติบโตก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับแล้วก็อย่าอยู่นิ่งๆอย่าอยู่แล้วไม่ทำอะไร ตั้งเป้าหมายเพื่อคุณจะได้ไม่หลงทาง เพราะเมื่อไหร่คุณไม่ตั้งเป้าหมายชีวิตมันจะตั้งเป้าหมายให้คุณและคุณจะเป็นสถิติของคนที่เราเรียกว่ายาจก ยังไงวันนี้อรุณสวัสดิ์มหาเศรษฐีทุกคนนะครับขอบคุณครับ